เงินให้เท่าไหร่ก็ได้ขอคนรักและมีความสุข นี่คือความรัก แต่มัก ให้ง่ายเกินไปเรากลับไม่รัก
ใช่ ผมพูดตรงๆผมไม่รักเขา ทีแรกก็รู้สึกดีนะพอหลังๆมาแบบ บางทีมันไม่มัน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 รู้สึกไม่ใช่ไปเองมันรู้สึกไม่ใช่ไปเองมันรู้สึกไม่ใช่ไปเอง
สักรมาพรหมากายติโอมสติโอมสติพระแม่เจ้าสีมาองค์ประจาปสิทธินะนะกุหาพรหมากายปสิทธิ เราชื่อ ฤทธิเดชนะ
ครับ
สองกระถา สาธุวันตวาจาริยังปทังชามิสัพพสิทธิภวันตุเมน้อมคุณภูทั้งหลายก็ท่านมาสู่คุณภูทั้งหลายก็ท่านไม่ปิดบุตรจุดเจ็ดปเป็นมาทั้งหมดสาธุ ตามสบายแล้ว ปีสามศูนย์นะแต่ใช้ปีขานนะ ชีวิตเรานั้นวุ่นวายกับเรื่องการเงิน ชีวิตเกิดมามีแต่เหนื่อยล้ากับการเงินนะเขาบอกว่าดวงชะตานั้นผ่านมาเมื่อตอนยี่สิบเก้าเมื่อตอนอายุได้ สามสิบสองปี มีแต่เรื่องเหนื่อยล้ากับการเงิน สามสิบเอ็ดวุ่นวายในครอบครัวสามสิบสองเสียเงินเสียทรัพย์ สามสิบสามเข้ามาปีนี้ นะเขาบอกว่ามกราเข้ามาในปีนี้ปีหน้าเข้าอายุสามสิบสี่ ชีวิตของเราจะตกอีกทีหนึ่งตอนสามห้าเพราะฉะนั้นดวงของเราในปีนี้มีการโยกย้ายนะเขาบอกว่าในปีที่ผ่านมามีการโยกย้ายมาหรือเปล่าลูก โยกย้ายที่อยู่อาศัยการงานอะไรพวกนี้
ยังไม่มี
งานแต่งานเข้ามาดีนะแต่ว่าวุ่นวายกับงานนะ
ใช่ ใช่ครับเออก็ไปตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างแต่ก็ยังอยู่ที่เดิมแต่ไม่ได้
อืม อ่าตรงนี้มากไงเขาเรียกโยกย้าย อ่าอ๋อนั่นแหละก็คือเหมือนกันได้ไปได้เคลื่อนไหวแต่งานเหนื่อยแต่ได้เงิน
ใช่ ใช่
มันกลับกันสามสิบสี่มกราคมนะปีนี้อ่า เพราะเราใช้หกสามอยู่ตอนนี้สามสิบสาม ถ้าไปสามสักเวลาวันนี้วันที่สิบหกถ้าสิบหกแล้วลูกสามสี่
ใช่
ชีวิตดีอีกปีหนึ่งจะมีคนโสดพบรักถ้ามีคนอยู่และมีคู่อยู่แล้วก็อาจจะมีบุตรนะชีวิตของปีนี้ ไม่ต้องคิดในใจหรอกว่ามาแล้วอ่าอยากดูนะตรวจจะตัวตาปีนี้เนี่ยพศสองห้าหกสี่ดีไงตอบว่าดี ตอบเลยว่าดี ปีพศสองพันห้าร้อยนะห หกสิบห้าทั้งหมดเลย ตอนนั้นแก้ให้ทั้งแก้ทั้งปลายปลายก็เหมือนกับแก้ธันวา แก้ทั้งธันวาปีนี้ แก้ทั้งธันวาอ่าเดือนมกราปีหน้ารับดวงเขาไว้สามสิบห้าสูญเสียชีวิตของเราเหนื่อยล้ากับการเงินมักจะมีคนมาโกงมักจะมีคนเอาไปมักจะขาดทุนขาดลอยแล้วเขาเอาไปเพราะชาติที่แล้วเราไปโกงเขาไว้ดวงชะตาของเราจะมีเรื่องเดียวก็คือชอบปวดหัวเครียดมากแล้วปวดหัวสองกระเพาะอาหารถ้ากินอะไรผิดรับรู้เร็วถ่ายท้องได้ง่าย อยากถามอะไรแม่ที่มาวันนี้
เอ่อคนที่คบกันใช่เนื้อคู่หรือไม่
คนที่คบกันใช่เนื้อคู่หรือไม่เขาเกิดมา
ผมไม่รู้อ่ะ
วันที่
เอ่อ
มีอะไรที่รู้บ้าง
เขา เขาเกิดเดือนกรกฎาคมครับ
ปี
เขาอายุสามสี่อ่ะเฮ้ยสี่สิบสี่สิบสาม
ปีนี้นะปีปีที่แล้วนะสี่สามปีนี้เขารอบสี่สี่นะ
เนี่ย อ่าครับใช่
ปีมะเสงนะ ทีนี้ที่แม่ที่บอกไม่ได้เพราะว่านะเพราะว่าเราไม่รู้วันเดือนปีเกิดชัดเจนก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าคู่ชีวิตของเราคนนี้เขามาเกื้อกูลหรือมาล้างผลาญหรือมาคู่สร้างคู่สมหรือมาคู่ให้เรานั้นมาเติมมาเต็มให้กับเรานะคำว่าเนื้อคู่นั้นหมายความว่าจิตใจคล้ายกันทำบุญร่วมกันไปไหนไปกันเขาเรียกว่าเนื้อคู่นะ อ่ะถ้าคำว่าคู่เสริมก็คือทำอะไรแล้วก็เขาก็ให้เราส่งเสริมเราคู่ล้างคู่ผลาญก็หมายความว่าตบตีกันเท่าไหร่ก็เลิกกันไม่ได้นะเขาเรียกคู่ล้างคู่ผลาญทีนี้เรามาดูกันว่าเราไม่รู้ว่าเขาอ่ะเป็นอ่าเนื้อคู่หรือไม่คู่มาดูหัวใจเขาอันดีกว่าเขามีเราเหมือนเรารักเขาไหมนะเขาชื่ออะไร ชื่อเล่นก็ได้
ชื่อเอครับ
เอ อ่ะนึกถึงหน้าเอดีเขารักเราไหมขอเปิดนะขออนุญาตเปิดเปิดสายยามบารมี ขอเปิดดวงจิตเอเปิดจิต ลองใจเรา รู้ตัวเองไหมว่าโดนลอง
ผมรู้นะ
แล้วเราจะทำยังไง
เขาให้ผมเยอะนะ
แล้วเราจะเราจะเอายังไงเรารักเขาไหม
ผมบอกตรงเลยนะ ผมไม่รักเขา
นั่นนะสิทำไม
ไม่รู้อ่ะ มันเป็นความรู้สึกอ่ะ
เขาให้เราเพราะว่าเขารักเรา
ใช่ครับ
ความรักให้โดยการที่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ขออะไรตอบแทน เงินให้เท่าไหร่ก็ได้ขอคนรักและมีความสุข นี่คือความรัก แต่มัก ให้ง่ายเกินไปเรากลับไม่รัก
ใช่ ผมพูดตรงๆผมไม่รักเขา ทีแรกก็รู้สึกดีนะพอหลังๆมาแบบ บางทีมันไม่มัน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 รู้สึกไม่ใช่ไปเองอะ
แล้วเราจะเอายังไงต่อ
ผมผมไม่ได้คิดไปนะ ผมไม่ได้คิดไปเองครับผมไม่เคยเป็นนะผมมัน
แต่วันนั้นไหนที่ไม่มีเขาเราจะนึกถึงเขานะ ถ้าเราวันไหนที่เราไม่มีเขาอะเราจะนึกถึงเขาอะ อย่าลืมนะดวงชะตาของเราสามสิบห้าจะตกตะกรรมลำบาก แต่เขาลองใจลูกนะเขาไม่ได้หลงลูกหรอก เขาต้องการเรื่องเดียว
เรื่องอะไร
เพศสัมพันธ์
อ่าไม่ต้องเกี่ยว
เขาไม่ต้องการอะไร ขอได้นอนกับเขาก็พอ
จนผมเบื่อ
ก็ต้องนอน ทำงาน แลกกับความสุข เขาชอบเรา ชอบสรีระร่างกาย ชอบที่เป็นตัวเรา ชอบสัมผัสในร่างกาย ไม่ขอเอาใคร ถ้าลูกตอบสนองได้ลูกก็สบาย คิดเอาเอง
แต่เขาไม่ใช่ เขาเขาเขาไม่ใช่เนื้อคู่
อะไรนะ แม่ก็ยังไม่ได้บอกสักหน่อยว่าเขาใช่หรือไม่ใช่ เพราะว่าลูกไม่ได้วันเดือนปีเกิด แต่รู้ว่าเขารักเรา
ใช่ครับ แต่ คือผมไม่ได้ใส่ใจอะไรเขาอะผมก็เลย
แต่แม่เห็นเขาลองใจเรา แต่เขาชอบในร่างกายลูกก็คือการหลับนอนเท่านั้นเอง เขาชอบเรื่องเดียว ถ้าลูกทำงานเก่งลูกก็ได้เงินต่อ เขาไม่สน อ่ะ ทีนี้อยากถามอะไรไหม
อยาก อยากเป็น
เขารักเรา แต่เราไม่รักเขา
ใช่ แต่เขาให้ง่าย
เขาให้ง่ายเพราะว่าเขารักเรา ชีวิตเขา เขาทำงานอะไรผู้หญิงคนนี้
เอ่อทำอยู่ซิปเลอร์ครับ เป็นพนักงานอยู่ซิปเลอร์
แม่จะบอกว่านะ คนเรานะลูก มันบางครั้งมันถ้อยทีถ้อยอาศัย ถ้าตัดพวกเดียวเลยเราก็ไม่มีใคร เขารักเราดีเขาเกลียดเรานะ และอย่างหนึ่งถ้าเขาตอบสนองเรื่องนี้เราให้เขาได้ ไม่อยากให้ลูกทำไปเลย อะไรที่ทำให้เขาไม่เจ็บปวดอ่ะ ลูกทำไป เพราะว่าลูกไม่ใช่บาป เพราะมันเกิดจากความรักให้ด้วยใจ อะไรที่ให้ด้วยใจไม่ใช่ว่าเกิดจากบาปหรือการหลอกลวง ทำไป แล้วดวงปีหน้าลูกก็รุ่งด้วยเนี่ย มีแต่เงิน แล้วก็อายุ อ่า สามสิบห้า ตอนนั้นจะมีการสูญเสีย แม่เห็นเหมือนกับว่า เหมือนธุรกิจหน้าที่การงานลูกอ่ะ มันมีอันที่ต้องเสีย แล้วก็ต้องให้เขาอ่ะ ลูกทำเกี่ยวอะไรนะ
รอพอครับ
ไม่รู้ว่าลูกจะเสียอะไร สามห้าเนี่ยสูญเสียเยอะ เพราะฉะนั้นต้องระวัง ไม่ว่ารถว่าลาสูญเสียทุกอย่าง ทำให้ดี อาบน้ำมนต์แก้ดวงให้ดี หรือการเฉี่ยวการชนที่เขาสูญเสียทุกอย่างนะลูกสามห้า มันมาลุมมาตุ้มเราประมาณเดือน จะเกิดขึ้นประมาณเดือนตุลา ตุลาพฤศจิกาต้องอาบแล้วปลายปีนี้นะ ตรงอื่นก็ไม่มีอะไรจากแม่มองแล้ว เราจุดประสงค์เราอยากรู้ว่าชีวิตเราจะเป็นยังไง ก็คนนี้แหละ รักเราที่สุดแล้ว แต่เขาก็รู้นะว่าเราไม่รักเขา เขาไม่ใช่เขาไม่รู้นะลูก เขาขอแค่ร่างกายลูกได้ ให้ไออุ่นในสิ่งที่เขาต้องการแค่นั้นเองลูก อืม
นี่ไงแม่เขาเกิดสิบสี่กรกฎาคม
สิบสี่กรกฎาคมพศ
ไม่ทราบพศ
อ๋อแต่เขาสี่สิบสามใช่ไหมล่ะอ่าเขา
ใช่ปีปีที่แล้วอ่ะสี่สามปีนี้ก็เข้าสี่สี่
อ่าปีนี้สี่สิบสี่ ปีมะเสงอ่ะแม่ดู เกิดพศสองศูนย์ เกิดวันพฤหัส เกิดวันพฤหัสเดือนกรกฎาคมปีมะเสงหากินเก่ง ปีนี้ของเขาเนี่ยรอบอายุสี่สี่ชีวิตของเขาสี่สามสี่สี่สี่ห้านะชีวิตเขากำลังเหนื่อยล้าเขาเป็นคู่เรา คนนี้หาเงินเก่ง เขาเป็นคู่เราลูก ถ้าเบื่อก็เบื่อเลยนะแต่เขาไม่เบื่อเขาก็รักลูกอย่างนี้แหละ เอาละตรงอื่นก็ไม่มีอะไรจะแม่มองเขาเป็นคู่เรา แต่เราเป็นคู่ที่ล้างผลาญเขาถ้าเขามาดูแม่แม่จะบอกลูกเป็นคนล้างผลาญเขา แต่ถ้าลูกมาดูตอนนี้แม่บอกเขาอะมาดูเขาเขาเกื้อกูลเรา สามห้าเขาต้องสูญเสียเราเท่าไหร่เพราะว่าปีนี้ของเขาสี่สี่เขาจะต้องสูญเสียเงินให้เราอีก ตรงอื่นไม่มีอะไรกุมภาเมษาลูกก็ ดีขึ้นหมดนะ เอาละก็ไม่มีอะไรระวังเขาสี่ห้าปี ปีหกห้านะ นั่นแหละตอนนั้นอ่ะอาจจะมีการไปจากเพราะว่าลูกมีคนอื่น
ปีหกห้า
ใช่ลูกมีคนอื่น
แล้วลูกสาวผม
ลูกสาวเกิดวันอะไร
ลูกสาวเกิด วันที่สิบหก พฤษภา
ปี อายุ
ไอตอนนี้ได้ขวบกับเจ็ดเดือนแล้ว
เขาปีจอนะ
ปีจอหรือปีกุลนั่นแหละแม่ปีกุล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปีหมู
ปีกุล
เอ้ย แม่ สปายมันเกิดปีอะไรนะ
เดี๋ยวตอนนี้เขากี่เดือนนะกี่ขวบ
ขวบกับเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วครับ
อ่าแต่ยังไม่ได้ถึงสองขวบนะ
ยังครับ
ปีกุลปีกุล
พฤษภานะได้ได้สองขวบ
เกิดวันอะไรไม่รู้ใช่ไหม
วันพฤหัส
สองขวบเต็มแล้วดีตอนนี้เด็กคนนี้ก็ระวังเรื่องการเจ็บเนื้อเจ็บหนังตอนนี้ ไม่ค่อยดีสองขวบแล้วดีลูกคนนี้เกื้อกูลเรา มีกรรมติดพันคือผ้าของรักเข้ามาก็เหมือนว่าพ่อแม่แตกแยก นะเขามีกรรมในเรื่องพ่อแม่แตกแยก เขาชื่ออะไร
อ่าปุญญาพร
อ่า ปุญญพรเด็กคนนี้วันข้างหน้ารักพ่อรักแม่เกื้อกูลรักเรา ตอนนี้เราเลี้ยงเอง
อยู่กับแม่เขา
มันก็ไม่ได้อยู่กับแม่หรอกเดี๋ยวเวลาเขาจะจะได้เวียนไปเวียนมา ดวงเขาก็จะต้อง อยู่ในครอบครัวที่แตกแยก
เขาเขาไม่ใช่ลูกของผม
แล้วชื่อมันเป็นลูกใครอ่ะ ชื่อในสมโนครัว
ก็เป็นลูก
เขาไม่สนหรอก เขาคิดว่าเราเป็นพ่อคือพ่อ เกื้อกูลเราเด็กคนนี้ คุณด้วยหากินเก่งพฤษภาวะพะ เด็กคนนี้เกื้อกูลช่วยพ่อแม่ อ่ะที่อยากถามอะไรแม่ สองขวบแล้วดีอ่ะตอนนี้เก็บเนื้อเก็บตังค์อยู่ตอนนี้ลูกได้คุยกับลูกลูกของลูกหรือเปล่าตอนนี้ได้คุยกับเขาไหม
แม่ คุยทุกวัน โทรหาเขาทุกวัน
เขารักเราเขาไม่สนหรอก ใช่ไม่ใช่ อ่ะที่อยากถาม
แม่เขาก็ตอนนี้แม่เขามีแฟนใหม่
อยากถามว่า
เขาอยู่ด้วยกันนาน
อยู่กับแฟนใหม่เขาด้วย
ใช่ใช่ครับตอนนี้เขาก็พาลูกเที่ยวตลอนตลอน
แม่เขาชื่ออะไร
เอ่อ พัชรีพร
อ่ะพัชรีพรดูคุณนะครับ ขอเปิดพัชรีพรยังอยู่ลูกยังไม่ยังไม่ได้ไปจาก
เขาเพิ่งคบกัน
ยังมาอยู่ ลูกอยู่ในนี้ไปก่อนอย่าพึ่ง สามห้าสามหกแล้วเอาทุกอย่างดีสามห้าประคองให้ดีแค่นั้นพอสามสี่ปีนี้ใช้ชีวิตพศหกสี่ยังมีความสุข อยู่ไปก่อนทนไปก่อน แล้วก็สบาย เอาละตรงอื่นก็ไม่มีอะไร ให้ลูกโชคดีลูกเดินทางปลอดภัยปีนี้ปีใหม่แล้วนะให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญทั้งทรัพย์สินนะลูกนะอ่ะแม่พักล่างนะลูกนะ สักรามาพรหมากายะกระหะพรหมากายะ สาธุจ้ะ